สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Money Investment วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับบริษัท Minor International หรือ MINT นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
เราจะมาดูกันว่าเอ่อผลประกอบการล่าสุดเขาเป็นยังไง แล้วก็มีประเด็นที่แบบฮอตฮิตมาก คือเรื่อง Pop Mart ที่ MINT เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลย ตั้งแต่โครงสร้างธุรกิจมิ้นท์เลยนะคะว่า จริง ๆ เขาทำอะไรบ้าง รายได้มาจากไหน และผลงานไตรมาส สอง ปี หกแปด เป็นไง และที่สำคัญคือเรื่อง Pop Mart นี่แหละ ว่ามันส่งผลกับมิ้นท์แค่ไหน แล้วมีโอกาสอะไรอีกบ้าง
น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะ Pop Mart นี่ หลายคนอาจจะยังเอ๊ะ มิ้นเกี่ยวด้วยเหรอ งั้นเรามาเริ่มแกะภาพรวมธุรกิจมิ้นกันก่อนเลย คือหลายคนจะติดภาพว่ามิ้นนี่คือโรงแรม แต่จริง ๆ ไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จริง ๆ โครงสร้างธุรกิจเขาหลากหลายมากนะคะ แบ่งง่าย ๆ เป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลย กลุ่มแรกก็คือธุรกิจโรงแรม แล้วก็ธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกัน อันนี้เป็นธุรกิจหลักเลยค่ะ สร้างรายได้แบบ โหประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วกำไรก็ราวๆ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงครึ่งแรกของปี หกแปด ถือว่าใหญ่มาก
ครับ สัดส่วนใหญ่จริง ๆ แล้วในกลุ่มโรงแรมนี้มีรายละเอียดไงบ้างครับ
ในส่วนโรงแรมเองนะคะ เขาก็มีทั้งที่มิ้นท์ลงทุนเอง เป็นเจ้าของเองเลย กับส่วนที่ไปรับจ้างบริหารให้คนอื่นเอ่อข้อมูลล่าสุดสิ้นไตรมาส สอง ปี หกแปด เนี่ย มีโรงแรมในพอร์ตทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง
ห้าร้อย กว่าแห่ง
ใช่ค่ะ เยอะมาก รวมๆแล้วก็ แปดหมื่น กว่าห้องนะคะ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ห้อง กระจายอยู่ใน ห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกเลย
โอ้โห ทั่วโลกจริง
ค่ะ เรียกว่าเกือบครบทุกทวีป เอเชีย โอเชียเนีย ยุโรป อเมริกา แอฟริกา มีหมด แบรนด์ก็ที่เราคุ้นๆกัน อนันตารา อาวานี โอ๊กส์ ทิวูลี แล้วก็มี เอ็น เอช Collection เอ็น เอช พวกนี้จะใหญ่ในยุโรป แล้วก็ N-How มี Elewana ที่เป็นแนวซาฟารีหรูๆในแอฟริกา
ๆ อืม
ที่น่าสนใจคือห้องพักในไทยจริงๆ น่ะ มีแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะคะ
อ้าวเหรอครับ นึกว่าเยอะกว่านี้
ค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศหมดเลย
โอ้กระจายความเสี่ยงดีมากเลยนะครับแบบนี้ แล้วนอกจากโรงแรมล้วนๆไอ้ธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างครับ
Ripley's Believe It or Not อ่าหรือมาดามทุสโซที่พัทยา
อ๋อครับ
แล้วก็มีการพัฒนาอสังหาเพื่อขาย มีธุรกิจ Vacation Club อย่าง Anantara Vacation Club มีร้านอาหารในอังกฤษด้วยนะคะ The Wolseley Hospitality Group แล้วก็ส่วนที่เอ่อกำลังมาแรงเลยคือธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าไลฟ์สไตล์
อืม
ซึ่งก็มีแบรนด์อย่าง Anello Charles and Keith แล้วก็นี่แหละค่ะ Pop Mart ที่เราจะคุยกันเยอะๆวันนี้
ครบวงจรจริง ๆ ครับ กลุ่มแรกทั้งโรงแรม อสังหา บันเทิง ไลฟ์สไตล์ งั้นกลุ่มธุรกิจที่สองล่ะครับ คืออะไร
กลุ่มที่ สอง คือธุรกิจร้านอาหารค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในนาม Minor Food กลุ่มนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ สร้างรายได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กำไรนี่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย ในครึ่งปีแรก หกสิบแปด
ครับ
สิ้นไตรมาส สอง ล่าสุดเนี่ย มีร้านอาหารทั้งหมด สองพันหกร้อย กว่าสาขา
โอ้โห สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า สาขา
ใช่ค่ะ มีทั้งที่เขาลงทุนเองเกือบเกือบ พันสี่ร้อย สาขา แล้วก็เป็นแฟรนไชส์อีกประมาณ พันสองร้อยหกสิบ สาขา กระจายใน ยี่สิบสาม ประเทศค่ะ
กลุ่มนี้นี่แบรนด์คุ้นๆทั้งนั้นเลย
ใช่เลยค่ะ The Pizza Company Swensen's นี่แน่นอน Sizzler Dairy Queen Burger King The Coffee Club แล้วก็มีบอนชอน ไก่เกาหลี มีกาก้า ชานมไข่มุก แล้วก็อื่นๆอีกค่ะ เรียกว่าอยู่ในชีวิตประจำวันเราๆท่านๆ นี่แหละ
ชัดเจนเลยครับ โครงสร้างธุรกิจเขาหลากหลาย กระจายตัวดีจริง ๆ ทั้งโรงแรม อาหาร ไลฟ์สไตล์ ทีนี้มาดูผลงานล่าสุดกันบ้างครับ ไตรมาส สอง ปี หกแปด ที่ผ่านมาเนี่ย ภาพรวมเป็นไงบ้างครับ ได้ยินว่ามีเรื่องค่าเงินมากระทบ แต่ก็ยังไปได้ดี
ใช่ค่ะ ไตรมาสสองเนี่ยมีประเด็นเรื่องค่าเงินบาทแข็งค่า อันนี้เป็นปัจจัยกดดันหลักเลย ถ้าเทียบกับปีก่อนนะคะ บาทแข็งขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เทียบยูโร แข็งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เทียบดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็แข็งขึ้นตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับดอลลาร์ออสเตรเลีย
โห แข่งเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แน่นอนว่าพอแปลงรายได้กำไรจากต่างประเทศกลับมาเป็นบาทเนี่ย ตัวเลขมันก็จะดูเอ่อลดลงไปบ้าง แต่ถ้าเราอยากดูว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจเขาทำได้ดีแค่ไหน ต้องไปดูตัวเลขที่เขาเรียกว่าอัตราแลกเปลี่ยนคงที่หรือ constant เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ
อ่า constant เอฟ เอ็กซ์ คือคิดเหมือนกับว่าค่าเงินไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สมมุติว่าใช้อัตราแลกเปลี่ยนเดิมของปีก่อนมาคำนวณ ซึ่งถ้าดูแบบ core performance หรือผลงานปกติไม่รวมรายการพิเศษนะคะ ที่อัตราแลกเปลี่ยนคงที่เนี่ยถือว่ายังโตได้ดีค่ะ รายได้รวมอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท อันนี้บวก สามเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย
ครับ
ส่วน Core EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมเนี่ยอ่าทรงทรงตัว วาย โอ วาย ค่ะ ที่ หมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้าน แต่ที่น่าสนใจคือกำไรสุทธิจากการดำเนินงานปกติ หรือ Core Profit เนี่ย อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท โต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย เลยนะคะ
โห กำไรสุทธิยังโตได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเก่งมากนะครับ ท่ามกลางแรงกดดันค่าเงิน อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนหลักครับเนี่ย
ตัวหลักเลยคือธุรกิจโรงแรมค่ะ ชัดเจนมาก โดยเฉพาะผลงานที่แข็งแกร่งในยุโรปแล้วก็มาลดีฟส์ คืออุปสงค์การท่องเที่ยวมันยังดีอยู่ บวกกับเขาบริหารต้นทุนได้ค่อนข้างดี ก็เลยมาชดเชยฝั่งร้านอาหารที่กำไรลดลงไปบ้าง โดยเฉพาะในจีนกับออสเตรเลียที่ต้นทุนสูงขึ้นค่ะ
แสดงว่าการมีโรงแรมกระจายกระจายไปทั่วโลกนี้ช่วยได้เยอะจริง ๆ งั้นเราลองลงรายละเอียดแต่ละกลุ่มธุรกิจหน่อยดีไหมครับ เริ่มที่โรงแรมก่อนเลย
ได้ค่ะสำหรับกลุ่มโรงแรมและอื่น ๆ นะคะ ถ้าดูแบบ constant เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย รายได้โต สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็น สามหมื่ หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน แยกย่อยคือรายได้จากตัวโรงแรมเอง โต สามเปอร์เซ็นต์รายได้จากรับบริหารโรงแรมโตดีมาก สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่รายได้จากธุรกิจอื่น ๆ ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน Core EBITDA แบบ Constant เอฟ เอ็กซ์ ก็บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่พอแปลงเป็นบาทอ่าก็จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ หมื่นเจ็ดพันแปดสิบ ล้านบาท อันนี้ผลจากบาทแข็ง
แล้วพื้นที่ไหนครับที่เด่นๆเลยสำหรับโรงแรมในไตรมาสสอง
ยุโรปกับอเมริกาค่ะ ถือว่าทำได้ดีมาก แม้ว่าปีก่อนฐานจะสูงนะคะ แต่ RevPAR หรือรายได้เฉลี่ยต่อห้องเนี่ย ในสกุลยูโรยังโตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ Y O Y
อืม
หลักๆ มาจาก เอ ดี อาร์ หรือค่าห้องเฉลี่ยที่ทำสถิติใหม่เลย ร้อยหกสิบเจ็ด ยูโร โต สองเปอร์เซ็นต์ส่วน Occupancy หรืออัตราเข้าพักก็ดีขึ้นนิดหน่อยเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ประเทศที่เด่นๆ ก็เบเนลักซ์ สเปน อิตาลี แล้วเขาก็มีการรีแบรนด์โรงแรม เอ็น เอช ที่ Marbella เป็น เอ็น เอช Collection ด้วยค่ะ เพื่ออัปเกรด
ครับ แล้วที่อื่นล่ะครับ
อีกที่ที่แรงมากคือมาลดีฟค่ะ RevPAR นี่พุ่ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Y O Y เลยนะคะ
โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ หลักๆ คืออัตราเข้าพักดีขึ้นมาก ๆ
โอ้มาลดีฟนี่ฟื้นแรงจริง ๆ แล้วในไทยล่ะครับ บ้านเราเป็นไงบ้าง
สำหรับประเทศไทยนะคะ ภาพรวม RevPAR ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ Y O Y ค่ะ
อ้าว ลดลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ แม้ว่า เอ ดี อาร์ หรือค่าห้องเฉลี่ยจะขึ้นได้ดีนะคะ ตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่เนี้ยมันสะท้อนว่าเอ่ออุปสงค์โดยรวมอาจจะชะลอลงนิดหน่อยในไตรมาส สองทำให้อัตราเข้าพักลดลง แต่ถ้าดูเป็นจุดๆ อย่างสมุยก็ยังถือว่าทำได้ดีกว่าตลาดรวมนะคะ
อืม
ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ที่เป็นแบรนด์ Oaks เนี่ย ผลงานยังแข็งแกร่งค่ะ RevPAR บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์จาก เอ ดี อาร์ ที่สูงขึ้น อัตราเข้าพักก็ดี เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ทำได้ดีกว่าคู่แข่งด้วย อ้อ แล้วไตรมาส สอง เขาก็เปิดโรงแรมใหม่เพิ่มอีก หก แห่งนะคะ ในโปรตุเกส ออสเตรเลีย อิตาลี สเปน เดนมาร์ก ขยายพอร์ตเรื่อยๆค่ะ
ภาพรวมโรงแรมดูยังไปได้ดีในตลาดหลักๆ นะครับ ถึงจะมีบางที่ชะลอไปบ้าง แล้วฝั่งร้านอาหารล่ะครับ Minor Food เป็นไงบ้าง
ร้านอาหารนี่เอ่อถือว่าเจอความท้าทายมากกว่าค่ะ ถ้าดูยอดขายรวมทุกสาขาหรือ total system sales นะคะ อันนี้ทรงๆ บวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ Y O Y แต่ถ้าดูเฉพาะยอดขายสาขาเดิม หรือ same store sales S S S อันนี้ติดลบ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Y O Y ค่ะ
เอส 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 ลดลงนี่น่ากังวลไหมครับ หรือว่ามันมีเหตุผลเฉพาะอะไร
ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูค่ะ แต่ถ้าดูรายได้รวมแบบ constant เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ยังโต สี่เปอร์เซ็นต์เป็น แปดพันเก้าร้อยแปด ล้าน ส่วนหนึ่งก็มาจากการขยายสาขา แต่ Core EBITDA หรือกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน ถ้าเป็นเงินบาทลด หกเปอร์เซ็นต์ทำให้อัตรากำไรหรือ EBITDA margin ลดลงจาก ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีก่อน เหลือ ยี่สิบเอ็ดจุ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม กำไรลดลง
ใช่ค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยคือต้นทุนวัตถุดิบ อย่างเมล็ดกาแฟในออสเตรเลียแพงขึ้น แล้วก็ต้นทุนค่าแรงในจีนก็สูงขึ้นค่ะ
และผลงานแต่ละประเทศของร้านอาหารนี่ต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันค่ะ อย่างในไทย เอส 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 ลดลง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คงเป็นผลจากเศรษฐกิจที่อาจจะซึมๆหน่อย คนระวังการใช้จ่าย แต่ก็ยังมีบางแบรนด์ทำได้ดีนะคะ ที่ออกเมนูใหม่ๆ โดนๆ อย่าง Dairy Queen มีพวกช็อกโกแลตพรีเมียมเบลเยียมช็อกโกแลต ดูไบช็อกโกแลต
อ๋อ ที่ฮิตฮิตกัน
ใช่ค่ะ หรือกาก้ามีทาโร่โมชิ บอนชอนก็มีไก่เผ็ด Extreme Spicy ออกมาก็ช่วยได้บ้าง ส่วนสิงคโปร์ยอดขายรวมโตดี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะขยายแบรนด์ เปิดร้านใหม่ แต่ เอส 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 ก็ยังลบ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะแข่งกันดุค่ะ
ครับ
ที่จีนนี่ เอส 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 ลบเยอะหน่อย เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ผู้บริโภคระวังตัวมาก เขาก็พยายามปรับเมนูเอาแบรนด์เสี่ยวไทเป่าเข้าไปขยายเพิ่ม แต่ที่ออสเตรเลียถือว่ามีสัญญาณดีขึ้นนะคะ เอส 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 กลับมาบวกได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์
อ้าวเหรอครับ
ธุรกิจโรงคั่วกาแฟโนแมดก็ดีขึ้นด้วย
เหมือนร้านอาหารนี่เขาก็พยายามปรับตัวสู้ในแต่ละตลาดนะครับ เห็นว่ามีการปิดสาขาด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีการบริหารพอร์ตตลอด ในไตรมาส สอง ปิดไป ห้าสิบแปด สาขา ส่วนใหญ่เป็น Coffee Journey ในไทยที่พันธมิตรเขาขายกิจการไป แล้วก็มี The Coffee Club ในออสเตรเลีย ปิดสาขาที่ไม่ทำกำไร แล้วก็ Riverside ในจีนค่ะ ก็เป็นการปรับโครงสร้างไป
โอเคครับ พอเห็นภาพรวม คิว สอง แล้ว แม้จะมีเรื่องค่าเงินเรื่องต้นทุนอาหาร แต่โรงแรมโดยเฉพาะยุโรปมาลดีฟส์ยังแกร่งมาก ทีนี้มาถึงเรื่องที่แบบทุกคนรอคอยเลย กระแส Pop Mart นี่มันแรงจริง ๆ นะครับ แค่เห็นข่าวคนต่อคิวที่ไอคอนสยามก็แบบ โอ้โห มิ้นท์เข้าไปเอี่ยวกับความสำเร็จนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
มิ้นท์เป็นผู้ร่วมทุนรายสำคัญเลยค่ะ ในบริษัท Pop Mart Thailand จำกัด เขาถือหุ้นอยู่ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ ซึ่งต้องยอมรับว่ากระแสอาร์ตทอยของ Pop Mart เนี่ย มันมันแรงเกินคาดจริง
แรงขนาดไหนครับ พอจะเล่าความสำเร็จของ Pop Mart ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ทั้งระดับโลกทั้งในไทย
ๆ ได้ค่ะ ถ้าดูผลประกอบการ Pop Mart Global นะคะ ครึ่งแรกปี หกแปด เนี่ย รายได้รวมประมาณ หกสิบสามพันล้านบาท โต สองร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ กำไรสุทธิ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท โตเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย สามร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โห
เป้าทั้งปี หกแปด นี่เขาคาดว่ารายได้จะโตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อาจจะไปถึง เก้าหมื่น ล้านบาทได้เลย ตัวดังๆก็ลาบูบู โมลี่ สกอลแพนด้า คลายเบบี้ เยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะลาบูบูนี่โอ้โห
ครับ และบูบูนี่เห็นชัดมาก
ใช่ค่ะ ยอดขายในอเมริกาเดือนมิถุนาพุ่ง ห้า พันเปอร์เซ็นต์ส่วนในไทยก็เพราะน้องลิซ่าแบล็คพิงค์โพสต์รูปคู่เข้าไปอีก ก็ยิ่งฮิตเลย
ตัวเลขระดับโลกนี่สุดยอดจริง ๆ แล้วในไทยล่ะครับ ความสำเร็จมันกระทบ MINT โดยตรงยังไงบ้าง
ในไทยก็สำเร็จมากค่ะ สาขาแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์เปิดกยหกหกเนี่ยทำยอดขายอันดับหนึ่งของโลกมาตลอดเลยนะคะ
อันดับหนึ่งของโลก
ใช่ค่ะ ส่วนสาขาไอคอนซีอามเปิดสคหกแปด ก็ทำสถิติยอดขายวันแรกสูงสุดในไทย ตอนนี้มีร้าน Stand Alone เก้า สาขา แล้วก็มี Pop Up อีก สาม แห่ง ซึ่งผลต่อ MINT นี่ชัดเจนมากค่ะ ถ้าดูตัวเลขนะคะ ปี หกหก Pop Mart ไทย รายได้ สามร้อยหก ล้าน กำไร เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้าน MINT รับรู้ส่วนแบ่งกำไรมาประมาณ สามสิบเอ็ด ล้าน
อืม ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดี
ค่ะ แต่พอมาปี หกเจ็ด เท่านั้นแหละค่ะ โตแบบก้าวกระโดดเลย รายได้ Pop Mart ไทยพุ่งไป ห้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท กำไร หนึ่งพันหกร้อยสี่ ล้าน
ห้าพัน ล้าน
จาก สามร้อย ล้าน
ใช่ค่ะ ทำให้ MINT รับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาถึง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทครับ
อืม หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน นี่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของกำไร MINT ทั้งหมดในปี หกเจ็ด ครับเนี่ย
คิดเป็น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของกำไรจากการดำเนินงานทั้งหมดของ MINT ปี หกเจ็ด เลยครับ
โห แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับธุรกิจที่ MINT ไม่ได้เป็นเจ้าของทั้งหมดด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ถือว่ามีนัยสำคัญมาก ๆ แสดงว่าปี หกแปด เนี่ยน่าจะ โอ้โห รับรู้ส่วนแบ่งกำไรจาก Pop Mart มากกว่านี้อีกเยอะเลย ดูจากกระแสการขยายสาขาเหมือน MINT มีของดีซ่อนอยู่จริง ๆ แต่เอ่อธุรกิจแบบนี้มันอิงกระแส มันจะผันผวนไหมครับในระยะยาว
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่าธุรกิจที่โตเร็วๆ แบบ Art Toy มันก็มีความท้าทายเรื่องการรักษาความนิยม แต่ Pop Mart เองเขาก็มีกลยุทธ์นะคะ ออกคอลเลกชันใหม่ตลอด ร่วมมือกับศิลปิน ขยายไปต่างประเทศเรื่อยๆ ก็ช่วยกระจายความเสี่ยงไปสำหรับ MINT การมี Pop Mart เข้ามาเสริม ก็เหมือนได้แหล่งรายได้ที่โตเร็วกำไรดี เข้ามาช่วยพอร์ต แต่ก็ต้องบริหารความคาดหวัง บริหารความเสี่ยงไปด้วยค่ะ ซึ่งถ้ามองไปข้างหน้า แนวโน้มรวมๆของ MINT ก็ยังดูน่าสนใจนะคะ ทั้งจากธุรกิจเดิม แล้วก็โอกาสใหม่ๆ แบบนี้
แล้วถ้ามองภาพรวมยาวๆหน่อย MINT เขาวางกลยุทธ์ไว้ยังไงบ้างครับ ทั้งธุรกิจเดิมทั้งโอกาสใหม่
เสี่ยงดีมาก ทั้งพื้นที่โรงแรม ทั้งประเภทธุรกิจโรงแรมอาหารไลฟ์สไตล์ อันนี้ทำให้เขาค่อนข้างยืดหยุ่น รับมือความผันผวนได้ดี ส่วนกลยุทธ์หลักๆ ก็ยังเน้น สาม อย่าง คือ หนึ่ง สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง สอง รักษาวินัยการเงิน การดำเนินงาน แล้วก็ สาม สร้างสมดุลระหว่างการโตกับการลดหนี้ค่ะ
ครับ แล้วแนวโน้มเฉพาะของโรงแรมช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย คาดว่าจะเป็นไงครับ
แนวโน้มยังดูดีค่ะ เพราะกำลังเข้า high season ทั้งยุโรป คิว สาม และเอเชีย คิว สี่ ยอดจองล่วงหน้าก็ยังดูแข็งแกร่ง ในยุโรปคาดว่ารายได้น่าจะโตเลขหลักเดียวต่ำๆถึงกลางๆนะคะ เทียบกับปีก่อน แรงหนุนก็ยังเป็น เอ ดี อาร์ ที่สูงอยู่ ส่วนมัลดีฟยอดจองก็ยังดีค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มพรีเมียม
อืม
ประเทศไทยมีข่าวดีคือโรงแรมหลักๆ ที่ปรับปรุงจะเสร็จทัน high season พอดี ก็น่าจะช่วยดัน เอ ดี อาร์ ได้ แม้ว่านักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่ได้กลับมาเต็มร้อย แล้ว MINT เขามีแผนจะเปิดตัวแบรนด์โรงแรมใหม่อีก สี่ แบรนด์ด้วยนะคะ
อ้าว มีแบรนด์ใหม่อีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ มี The Wolseley Hotels ต่อยอดจากร้านอาหารดังในอังกฤษ มี Minor Reserve Collection Colbert Collection แล้วก็ iStay Hotels ซึ่ง iStay นี้เป็นครั้งแรกที่ MINT จะทำโรงแรมแบบ soft brand คือเข้าไปบริหารแต่โรงแรมยังใช้ชื่อเดิมเอกลักษณ์เดิมอยู่ เพื่อขยายฐานลูกค้าค่ะ
โอ้โห การเข้า soft brand นี่น่าสนใจมาก ขยายพอร์ตแบบไม่ต้องลงทุนสร้างเองหมด แล้วฝั่งร้านอาหารล่ะครับ จะสู้กับต้นทุนกับกำลังซื้อยังไงต่อ
Minor Food ก็จะใช้ความได้เปรียบเรื่องสเกลค่ะ คือมีร้านเยอะก็จะช่วยเรื่องการจัดซื้อกระจายสินค้า การตลาด ให้ต้นทุนมันมีประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็ต้องพัฒนานวัตกรรมสินค้า แคมเปญการตลาดใหม่ๆ ตลอด ซึ่งก็เริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้นบ้างนะคะ เอส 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 เดือนกรกฎาคมในไทยเริ่มฟื้น แล้วก็แน่นอนค่ะ ขยายแฟรนไชส์เรื่อยๆ ทั้งในและต่างประเทศ อันนี้ช่วยให้โตได้โดยใช้เงินลงทุนของบริษัทน้อยลงค่ะ
ด้านการเงินล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจไหม โดยเฉพาะเรื่องลดหนี้ที่บอก
เขายังให้ความสำคัญเรื่องลดหนี้มาก ๆ ค่ะ ก็อาศัยกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่น่าจะดีขึ้น การจ่ายคืนหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้เดิม ควบคุมการลงทุน แล้วก็อาจจะมีการขายสินทรัพย์ที่ไม่ใช่ธุรกิจหลักออกไปบ้าง หรือ asset rotation ซึ่งความพยายามพวกนี้ก็เห็นผลนะคะ อย่าง Tris Rating ก็เพิ่งปรับ rating MINT ขึ้นเป็น A plus
อ่า ดีขึ้น
ใช่ค่ะ จาก A แล้ว Fitch ก็ปรับแนวโน้ม Minor Hotels ในยุโรปอเมริกาเป็นบวกด้วยค่ะ
อืม เป็นสัญญาณที่ดี และเป้าทั้งปี หกสิบแปด โดยรวม เขาคาดหวังการเติบโตไว้ประมาณไหนครับ
บริษัทให้guideline ไว้นะคะว่าคาดว่า core profit หรือกำไรจากการดำเนินงานปกติปี หกสิบแปด เนี่ย น่าจะโตระดับเลข สอง หลักค่ะ double digit growth
ครับ ฟังดูทั้งหมดแล้ว MINT นี่เป็นเคสที่น่าสนใจมากนะครับ ซับซ้อนแต่ก็น่าติดตามทั้งโรงแรมที่ฟื้นตัว ร้านอาหารที่ปรับตัวสูง แล้วก็มีดาวรุ่งอย่าง Pop Mart มาเสริมทัพอีก
ใช่ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีของการบริหารพอร์ตที่หลากหลายนะคะ มีทั้งธุรกิจที่มั่นคง กับธุรกิจที่โตเร็ว อิงกระแส การที่เขายังทำกำไรโตได้ดีใน คิว สอง ท่ามกลางความท้าทายต่างๆ ก็สะท้อนความแข็งแกร่งของโมเดลธุรกิจเขาค่ะ
น่าคิดต่อนะครับว่า บทบาทของธุรกิจไลฟ์สไตล์อย่าง Pop Mart ที่กำลังโตแรงๆเนี่ย จะมีผลต่อภาพรวม ต่อทิศทางมิ้นท์ในระยะยาวแค่ไหน เขาจะให้น้ำหนักหรือจัดสรรทรัพยากรระหว่างโรงแรมที่เป็นฐานหลัก กับธุรกิจใหม่ๆ ที่อาจจะหวือหวากว่านี้ยังไงต่อไป การสร้างสมดุลตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูกันใกล้ชิดเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ